วีรสตรีผู้ต่อสู้เพื่อประเทศแต่กลับถูกกษัตริย์และเหล่าขุนนางหักหลัง จนนำไปสู่จุดจบอันแสนหดหู่เธอเป็นใครและเราจะวาดเธอออกมาในรูปแบบไหน รับชมทั้งหมดได้ที่ ขอบคุณ fan art ที่ร่วมส่งกันเข้ามาด้วยนะครับ และสามารถส่ง fan art เข้ามาได้ที่ inbox ของแฟนเพจ Bonker Dog สวัสดีครับ นี่คือรายการ Bonker Art รายการที่เราจะมาวาดรูปให้เพื่อนๆดูกันครับ และวันนี้เนี่ยเราจะมาวาดโจนออฟอาร์คหญิงสาวชาวไร่ในชนบทผู้กลายมาเป็นนักรบในชุดเกราะที่ทรงเกียรติ เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของหญิงสาวชาวไร่ธรรมดาคนหนึ่งที่กลายมาเป็นนักรบ และผู้นำกองทัพแห่งฝรั่งเศสหรือเปล่าครับ เรื่องราวของเธอเนี่ยเป็นตำนานและยังถูกหยิบเอามาทำเป็นภาพยนตร์ด้วย ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบดูภาพยนตร์ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงคราม อัศวินบนหลังม้า การแย่งชิงอาณาจักร น่าจะเคยได้ยินชื่อภาพยนตร์เรื่อง Messenger The Story of Joan of Arc ของลุคแบซงกันมาบ้างนะครับ ซึ่งมันก็คือภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ที่สร้างจากเรื่องราวของโจนออฟอาร์ควีรสตรีนักรบแห่งฝรั่งเศสที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่มันมาจากเรื่องจริงนี่แหละครับ เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับว่าในอดีตที่สังคมในตอนนั้นเนี่ยยังมองว่าผู้ชายเป็นใหญ่ หน้าที่ในการออกรบบัญชาการกองทัพ และต่อสู้กับอาริราชศัตรูเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของบุรุษเท่านั้น แต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีสตรีนางหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา สวมชุดเกราะและถือธงนำทัพ เข้าประจันหน้ากับเหล่าผู้รุกรานอย่างกล้าหาญจนได้รับความไว้วางใจและกลายเป็นผู้นำกองทัพแห่งฝรั่งเศส ฟังแค่นี้เนี่ยก็รู้สึกได้แล้วนะครับว่าเส้นทางชีวิตของหญิงสาวที่มีนามว่าโจนออฟอาร์คมันจะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ อะไรเนี่ยที่นำพาให้เธอเดินมาถึงจุดนี้ได้ แล้วจุดจบในชีวิตของเธอเนี่ยมันจะสวยงามเหมือนกับเหล่าผู้กล้าในอุดมคติของเพื่อนๆหรือเปล่า มาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังโจนออฟอาร์คหรือในภาษาฝรั่งเศสจะออกเสียงชื่อเธอว่าชานดาร์กนะครับแต่ผมจะขอเรียกชื่อเธอสั้นๆว่าโจนแล้วกันนะครับซึ่งเธอเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 6 มกราคมปี 1412 ที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งถ้าเรานับช่วงเวลาตั้งแต่ปี 1412 มาจนถึงช่วงเวลาในปัจจุบันนี้เนี่ยโจนเธอก็น่าจะมีอายุกว่า 600 ปีได้แล้วแหละครับช่วงชีวิตในวัยเด็กของโจนเนี่ยเธอเป็นเด็กสาวชาวไร่ธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งนี่แหละครับอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่มีชื่อว่าโดมเรมีโจนเนี่ยเธอออกจะเป็นคนที่เคร่งศาสนาครับโดยเธอนั้นเนี่ยมักจะชอบไปสวดมนต์ที่โบสถ์ใกล้ๆบ้านเป็นประจำทุกวันเสาร์หรือไม่ก็ยามที่เธอว่าง แต่แล้วจู่ๆเรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับเธอครับโดยโจนอ้างว่าในวันที่เธอเนี่ยมีอายุได้ 12 ปี ระหว่างที่เธอกำลังเดินอยู่คนเดียวกลางทุ่งกว้างจู่ๆเนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบจากพระผู้เป็นเจ้าครับโดยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้ทรงบอกกับเธอว่าเธอจะเป็นผู้ที่มาปลดปล่อยประเทศฝรั่งเศสออกจากกองทัพอังกฤษโดยการกำจัดฝ่ายอังกฤษให้สิ้นซากและนำพาเจ้าชายชาวแห่งฝรั่งเศสขึ้นสู่บัลลังก์แห่งการเป็นกษัตริย์นิมิตจากพระเจ้านี้ได้กลายเป็นเป้าหมายสำคัญในชีวิตของโจนนับตั้งแต่นั้นครับพอโจนเนี่ยอายุได้ 16 ปี เธอจึงขอให้ญาติของเธอเนี่ยพาเธอไปหาผู้บังคับบัญชากองทหาร เพื่ออนุญาตให้เธอนั้นเนี่ยได้เข้าเฝ้าต่อเจ้าชายชาร์ลในราชสำนักฝรั่งเศส แต่ก็กลับถูกผู้บังคับบัญชาคนนั้นเนี่ยปฏิเสธใส่ แถมยังพูดจาเสียดสีใส่เธออีกด้วย ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเนี่ยก็อาจจะหมด passion แล้วก็เลิกล้มความตั้งใจไปแล้ว แต่โจนเนี่ยเธอเป็นหญิงแกร่งครับคำพูดกระจอกกระจอกแค่นี้เนี่ยไม่อาจทำลายความมุ่งมั่นและศรัทธาที่เธอมีต่อพระผู้เป็นเจ้าได้หรอก พออายุได้ 17 ปีเนี่ยเธอก็กลับมาใหม่ครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเธอมีบุคคลสำคัญคอยสนับสนุนด้วย และเธอก็ทำได้สำเร็จครับ โจนได้เข้าเฝ้ามากุฎราชกุมารชาลและได้ทูลถึงเรื่องเสียงกระซิบที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า ที่บอกว่าเธอเนี่ยจะมาเป็นผู้นำกองทัพของชาติฝรั่งเศสไปสู่ชัยชนะณตอนนั้นเนี่ยฝรั่งเศสอยู่ในภาวะที่เสื่อมถอยลงเป็นอย่างมากครับทั้งด้านกำลังใจและความมีประสิทธิภาพ เมื่อไม่มีอะไรจะเสีย ในท้ายที่สุดมากุฎราชกุมารชาลจึงเลือกที่จะเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทรงส่งโจนออฟอาร์คมาช่วยขับไล่พวกกองทัพอังกฤษจริงๆ โจนจึงได้แต่งกายเป็นนักรบเยี่ยงบุรุษ และถือธงชัยที่มีคำว่าเยซูมาริยานำทัพออกขับไล่ศัตรู ในสงครามเนี่ยโจนสามารถตอบโต้กับฝ่ายกองทัพอังกฤษได้อย่างแข็งขัน เธอไต่เต้าจนได้กลายเป็นแม่ทัพ และสามารถปลดปล่อยเมืองออเลออง จนได้รับอิสรภาพในที่สุด แถมเธอเนี่ยยังสามารถเอาชนะคำดูถูกดูแคลนจากเหล่าชายฉกรรจ์ในกองทัพได้อย่างภาคภูมิ และไร้ซึ่งผู้กังขาด้วย ยังไม่หมดนะครับสำหรับความสำเร็จของเธอ เพราะเธอเนี่ยยังพากองทัพออกฟาดฟันเหล่าศัตรูต่ออีกมากมาย และก็ได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดกลับมาอีกหลายครั้ง อีกทั้งเธอเนี่ยยังมีส่วนในทางอ้อมสำหรับการทำให้เจ้าชายชาลเนี่ยสามารถขึ้นครองบัลลังก์ได้สำเร็จ และกลายเป็นพระเจ้าชาลที่ 7 อย่างสมบูรณ์พูดง่ายๆก็คือเธอมีส่วนทำให้เจ้าชายเนี่ยได้ขึ้นเป็นราชานั่นเอง ณ ตอนนั้นเนี่ยโจนออฟอาร์คเธอได้รับฉายาว่าเป็นสาวพรหมจรรย์แห่งออเลอองเลยนะจะบอกให้ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยว่ากันว่ากษัตริย์อย่างพระเจ้าชาลที่ 7กลับเริ่มหมดความกระหายที่จะทำสงครามกับอังกฤษต่อไป พระองค์จึงตัดสินใจเชิญดยุคแห่งเบอร์กันดีข้ารับใช้ของอังกฤษมาเจรจาในวังของพระองค์ ซึ่งสิ่งที่พระเจ้าชาลที่ 7 ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความตั้งใจของโจนออฟอาร์คโดยสิ้นเชิงครับ เพราะโจนเนี่ยมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ที่จะกำจัดอำนาจของอังกฤษให้หมดไปจากฝรั่งเศสทำให้ตอนนี้ดูเหมือนว่าวีรสตรีโจนออฟอาร์คกับพระเจ้าชาลที่ 7 จะอยู่ขั้วตรงข้ามกันซะแล้วครับ ซึ่งพอมันกลายเป็นแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่ากันล่ะครับเดาไม่ยากใช่ปะทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยพระเจ้าชาลที่ 7 และเหล่าขุนนางเนี่ยจึงออกอุบายต่างๆ นานา ซึ่งมันนำไปสู่การจับตัวโจรและส่งเธอไปให้พวกอังกฤษ โจรถูกส่งตัวไปอยู่ในความควบคุมของศาสนจักรถูกจับขึ้นศาลโดยข้อหาว่าแอบอ้างตัวเป็นผู้นำสารจากพระเจ้า โชคชะตาแปรเปลี่ยนจากนักรบผู้กล้า กลายมาเป็นวายร้ายนอกรีตแถมยังโดนกล่าวหาว่าเป็นแม่มดที่มาทำลายศาสนาจักรของพระผู้เป็นเจ้าไปกันใหญ่แล้ว จนในที่สุดโจนออฟอาร์คถูกตัดสินประหารชีวิตโดยการเผาทั้งเป็น ขณะที่เธอเนี่ยมีอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น ในวันที่ 30 พฤษภาคมปี 1431 โจนถูกประหารชีวิตด้วยการเผาทั้งเป็นต่อหน้าฝูงชนในตลาด ซึ่งในขณะที่เธอถูกเผาเนี่ยมือทั้งสองข้างของเธอยังกำไม้กางเขนเอาไว้แน่น พร้อมกับตะโกนเรียกขานนามของพระเยซูเจ้าไปด้วยว่า Jesus ก่อนที่เธอเนี่ยจะสิ้นใจ ซึ่งในตอนที่โจนเธอมีชีวิตอยู่เนี่ยถือได้ว่าเธอเป็นคนที่มีชื่อเสียงประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่พอหลังจากที่เธอเสียชีวิตเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของเธอเนี่ยดังกระฉ่อนไปมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยละครับว่ากันว่าเพราะความตายของโจนออฟอาร์คนี่แหละที่ทำให้ชาวฝรั่งเศสเนี่ยกลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกครั้งในการต่อกรกับกองทัพอังกฤษจนสามารถเอาชนะ และได้รับอิสรภาพกลับคืนมาสู่ประเทศฝรั่งเศสในที่สุด หลังจากการประหารชีวิตโจนออฟอาร์คเวลาก็ผ่านไปถึง 25 ปีครับก็ได้มีการพลิกคดีของโจนขึ้นมาวินิจฉัยใหม่อีกครั้ง ซึ่งการไต่สวนใหม่ในครั้งนี้เนี่ยสรุปว่าโจนเป็นผู้บริสุทธิ์ครับและได้ประกาศให้การตัดสินลงโทษเธอก่อนหน้านั้นเป็นโมฆะซึ่งมันก็ไม่ทันแล้วไงเธอตายไปแล้วอ่ะถึงแม้ว่าการตัดสินใหม่นี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นการกู้คืนชื่อเสียงให้กับเธอก็ตาม แต่ยังไงซะ สิ่งที่เธอโดนกระทำเนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆเลยอ่ะสำหรับผมทั้งที่เธอเนี่ยยอมทำเพื่อประเทศชาติขนาดนั้น แต่กลับถูกคนในประเทศด้วยกันหักหลัง ตอนผมอ่านเรื่องราวของเธอจบเนี่ยผมต้องยอมรับเลยแหละครับว่าเธอเป็นหญิงที่แกร่งจริงๆ ขนาดตอนที่เธอกำลังจะตายเนี่ยเธอยังกลับมีศรัทธาอย่างแรงกล้าในพระผู้เป็นเจ้า การยัดเยียดความผิดว่าเธอเนี่ยเป็นแม่มดที่บ่อนทำลายศาสนาจักรอ่ะแม่งเป็นการใส่ร้ายเธอที่โคตรไม่แฟร์เลยสำหรับผม โทษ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 อินอิน แล้วเวลาก็ผ่านไปนานเลยจนมาถึงปี 1920 โจนออฟอาร์คหรือชานดาร์กก็ได้รับการประกาศให้เป็นนักบุญในที่สุดครับ หรือถ้าจะเรียกให้เท่ๆหน่อยเนี่ยก็ประมาณว่านักบุญโจนออฟอาร์ควีรสตรีผู้ปลดปล่อยประเทศฝรั่งเศส และเป็นผู้ที่มีศรัทธาอย่างแรงกล้าต่อพระผู้เป็นเจ้า และเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกันบ้างเกี่ยวกับโจนออฟอาร์คพิมพ์บอกพวกเราใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ และเมื่อภาพรวมทั้งหมดเสร็จสิ้นก็จะได้โจนออฟอาร์คฉบับของ Bonker Dog ครับ